สวัสดีครับ ในสถานการณ์ที่ covid-19 นะครับกำลังระบาดอย่างแพร่หลายตอนนี้นะครับ มันก็จะมีเทรนด์หนึ่งนะครับ ก็คือเทรนด์ของการ work from home นั่นเองนะครับ เราก็จะได้ยินนะครับแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะครับที่เป็น video conference นะครับแล้วก็ได้ยินบ่อยๆเลยนะครับก็คือโปรแกรม Zoom นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่าคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับโปรแกรม Zoom นี้ให้ฟังนะครับ ในช่วงนี้นะครับก็หลายๆ คนก็ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ ก็เวลาทำงานก็ต้องทำงานที่บ้านกันนะครับ โปรแกรมหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราสามารถติดต่ออะไรกับที่ทำงาน แล้วก็สามารถทำงานที่บ้านได้ง่ายๆนะครับ ก็คือโปรแกรมพวก video conference นะครับ ซึ่งตัวหนึ่งนะครับที่ตอนนี้ได้รับความนิยมอย่างสูงมากเลยนะครับจำนวนผู้ใช้เติบโตอย่างมากมายนะครับ ก็คือโปรแกรม Zoom นั่นเองสำหรับโปรแกรม Zoom นะครับก็จะเป็นของบริษัท Zoom Video Conference นะครับ ซึ่งบริษัท Zoom นะครับก่อตั้งด้วยคุณ eric yuan นะครับ ซึ่งคุณ eric yuan เนี่ยเป็นชาวอเมริกันนะครับเชื้อสายจีนนะครับ เกิดที่จีนแต่ว่าทำงานที่อเมริกานะครับ ซึ่ง eric yuan เนี่ยตอนแรกเนี่ยก็ทำงานให้กับบริษัท WebEx นะครับ ซึ่งบริษัท WebEx เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง video conference นะครับที่มีชื่อเสียงหลังจากที่บริษัท WebEx นะครับถูก acquire โดย Cisco นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทฮาร์ดแวร์ที่เขาทำพวกระบบอะไรต่างๆ ภายในนะครับ ซึ่งความจริงแล้วนะครับคุณ eric yuan เนี่ยเป็นถึงรองประธานฝ่ายวิศวกรรมนะครับของบริษัท WebEx เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับทำให้เขามีประสบการณ์มากมายทางด้าน video conference นะครับ แต่ด้วยความที่บริษัท WebEx ถูก acquire ไปนะครับ ระบบการทำงานภายในเนี่ยมันก็เลยมีความซับซ้อนสูงอีกทั้งเขาเห็นปัญหานะครับว่าตัว WebEx เนี่ยมันมีปัญหาในการใช้งานเนี่ยค่อนข้างเยอะ คุณ eric yuan นะครับเขามองว่า WebEx เนี่ยมันมีข้อด้อยข้อเสียอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้เอาไปนำเสนอให้กับทางบริษัทแม่แล้วนะครับ แต่ว่าบริษัทเขาก็บอกว่ามันดีอยู่แล้วเขาไม่อยากเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมเคยบอกเสมอนะครับว่าสตาร์ทอัพที่ดีนะครับจะเริ่มต้นจากปัญหานะครับ โดยที่ผู้ก่อตั้งเนี่ยต้องการจะแก้ปัญหาอะไรสักอย่าง คุณ eric yuan ก็เช่นกันนะครับ ก็คือเขามองเห็นปัญหา เขาเลยออกมาแล้วก็มาก่อตั้งซูมนั่นเองนะครับ ความจริงโปรแกรม video conference เนี่ยมันมีมากมายหลากหลายมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Skype ไม่ว่าจะเป็น Google Hangout นะครับ ซึ่งมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ที่บริษัทเล็กๆอ่ะจะสามารถสอดแทรกขึ้นมาได้นะครับ แต่ Zoom สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าเขารู้นะครับว่าจุดอ่อนจุดด้อยมันคืออะไรนะครับ แล้วเขาก็ทำ product นะครับที่ไปตอบโจทย์ปัญหาเหล่านั้นได้นะครับ ซึ่งฟีเจอร์ในตัว Zoom นะครับทำได้หลากหลายมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ video conference นะครับที่สามารถรองรับคนได้มากมาย ในตัวแพ็กเกจฟรีมันอาจจะได้ประมาณ100คนนะครับ แต่ก็เยอะมากอยู่ดีนะครับ
ตัวไฟล์วิดีโอนะครับก็เป็นวิดีโอที่มีความละเอียดค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ตัวที่ผมชอบมากที่สุดนะครับก็คือการ share screen เนี่ยผมว่าค่อนข้าง seamless เลยทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถ สลับหน้าจอระหว่างหน้าจอกล้องของเรานะครับ กับตัวหน้าจอเนี่ยได้อย่างง่ายดายนะครับ นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันที่เล็กๆ น้อยๆนะครับ ที่ผมว่ามันน่าสนใจ เช่นสามารถ Record วิดีโอที่เราทำการ con call ได้นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันพวกที่ให้ยกมือก่อนนะครับ ที่จะสามารถพูดได้ มีการกดไลค์ มีการตบมืออย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วเรายังสามารถเปลี่ยน background ของวิดีโอของเราได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆครับที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว
สำหรับ Business Model ของตัว Zoom นะครับก็จะเป็น Business Model แบบ freemium นะครับก็คือให้ใช้ฟรีนะครับแล้วก็ถ้าอยากได้บริการที่เป็นพรีเมียมขึ้นมานะครับก็จ่ายเงินเพิ่มนะครับบริการพรีเมียมก็คือเพิ่มจำนวนคนที่เข้าประชุมได้นะครับหรือเพิ่มระยะเวลาในการประชุมครับตัวฟรีเนี่ยมันจะสามารถ video conference ได้ประมาณ 40 นาทีนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติจ่ายเงินไปมันก็เพิ่มเป็น 24 ชั่วโมง หรือว่าแทบจะ unlimit เลย ตอนนี้นะครับตัวบริษัท Zoom เนี่ยสามารถระดมทุนได้ในซีรีส์ C แล้วนะครับ ซึ่งได้เงินไป 30 ล้านเหรียญนะครับ แล้วก็ในปี 2019 ที่ผ่านมานะครับ ก็สามารถปิด IPO ได้นะครับในช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมาเอง ก็นี่ก็เป็นเรื่องคร่าวๆนะครับสำหรับโปรแกรม Zoom ครับที่ผมมาเล่าให้ฟังนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ถ้าถูกใจคลิปเรานะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะมีคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ